สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์นะ วันนี้เขาให้ เด็กๆวาดต่อเติมจากรูปวงกลมที่คุณครูให้ไปนะคะนี่คือรูปวงกลมที่คุณครูให้ไปนะ แล้วก็ให้เด็กๆวาดต่อเติมนะคะ วันนี้เราใช้สีไม้นะคะ เด็กๆ เราจะใช้สีดำวาดนะคะ เราไม่ใช้ดินสอนะ ฝึกความมั่นใจในตัวเองนะคะ วงกลมได้มาแล้วเด็กๆจินตนาการได้เลยว่าเด็กๆอยากจะวาดเป็นรูปอะไรนะคะ นี่ของคุณครูอานะคะ เอ๊ะครูอาจะวาดเป็นรูปอะไรดีนะ มีตาด้วย มีปากด้วย แล้วก็มีหางมันด้วย อะไรนะ เด็กๆพอจะรู้หรือยังคะ เด็กพอจะรู้ยังเอ่ยว่ามันคืออะไร ใครมองออกแล้วบ้างเอ่ย มันคือรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือรูปปลานั่นเองนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีได้เลยค่ะ สีอะไรดีนะคะเด็กๆปลา วาดปลาทองสีส้มเลย วาดน้ำสักหน่อยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ปลาคุณครูอานะคะ ครูอาวาดเป็นรูปปลานะ เด็กๆอยากวาดเป็นรูปอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเสร็จแล้ว ให้คุณแม่จับมือนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็เด็กๆประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมิน ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ